สวัสดีค่ะแม่บ้านตะวันค่ะ วันนี้ดู เขาไถ ขย่ำนาค่ะ ขย่ำนา เนี่ยแล้วเขามีปูด้วยเขาก็จับปูกัน ฮะ
เขาพูดว่าเขาเก็บหอย
อ๋อเก็บหอยเหรอ
เขาบอกว่าโยนเปล่า
อ๋อในนี้มีหอย อ๋อ หอยอะไรอ่ะเจ๊ หอยอะไร โอ้เยอะไหม เหรอแล้วปูมีเปล่า อ๋อมีหอยเชอรี่เขาเก็บหอยเชอรี่ค่ะ เต็มเลย นึกว่าจับปู เขาเก็บหอยเชอรี่กันเนี่ยค่ะ อุ้ยมีปลาด้วยปลาเนี่ย มีปลาด้วยเร็วเนี่ยลูกปลา หนูเนี่ยปลา เนี่ย อุ้ยลูกปลาเต็มเลยเนี่ย ลูกปลาเต็มเลย เนี่ยตรงเนี้ยเจ๊ลูกปลาเต็มเลยน่ะ วิถีเกษตรกรเนาะ เนี่ยค่ะ ไถ คงจะทำนา แล้วก็จับปู มีปูเขาก็จับปูมีเจอหอยเขาก็จับหอยมีปลาน่ะลูกน่ะ มีปลาช่อนด้วย หนูอย่าลงไปปลาช่อนอย่าลงไป ไปจับปลาไปจับ เนี่ย ไปจับปลาเจอปลา จับหอยกันค่ะ เป็นวิถีชาวบ้าน ของเกษตร ตรงนี้แต่ก่อนเป็นนาผักพาย
ได้แล้วไว้ป้า
ไหนไหนไหน ไหนชูดิ โอ้ได้ปลาด้วย <laughs> เอาไปให้ป้าไป จะพาเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงเนี้ย เอาให้ป้าไปลูกไป
รับนะเว้ย เฮ้ยไม่ต้องเก็บไว้ ไปจับแล้วนะเฮ้ยยังไม่จับ
ไงก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แม่บ้านตะวันก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ